เก็บประสบการณ์เอามาสั่งสอนเก็บท่วงทำนองที่มีความหมายเก็บความรู้สึก ในใจมากมาย เพื่อถ่ายโอนให้ ได้เป็นคนดี
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสินค้า box set ของเรานะครับ ซึ่งตัว box set ตัวนี้เป็นการนำหลักสูตร Consci Intelligent Investor หรือหลักสูตร Consci ไอ ไอ ที่เรียนกันในห้องทั้งหมด สาม วันนำมาจัดทำในรูปแบบของ box set ครับ นี่ หน้าตา box set จะเป็นแบบนี้ครับ วัตถุประสงค์หลักการของการจัดทำ box set ขึ้นมา ก็เพื่อเปิดโอกาสให้คุณที่พลาดการอบรมครั้งที่ผ่านมา ได้มีโอกาสเรียน โดยเนื้อหาใน box set จะเหมือนกับการเรียนการสอนในห้องเรียนจริงๆ รวมไปถึงคนที่เรียนไปแล้ว อยากจะกลับมาทบทวน สิ่งที่ได้รับจากการอบรม ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูกันว่า box set Consci ไอ ไอ ของเรานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ดี วี ดี การเรียนการสอนจะมีด้วยกันทั้งหมด หก แผ่น ซึ่งจะรวมการบรรยายของทั้ง สาม วันที่อบรม โดยมีอาจารย์ชาย กิติคุณาภรณ์ และอาจารย์ดุสิตจงสุทธนามณี เป็นผู้บรรยายการสอน โดย ดี วี ดี จะแบ่งเป็นวันละสองแผ่นครับ สอง เล่มสีเขียวเล่มนี้ เป็นหนังสือถอดเทปคำบรรยายขนาด เอ ห้า จำนวน ห้าร้อยสิบแปด หน้า หนังสือเล่มนี้ ท่านสามารถพกติดตัวไปอ่านที่ไหนก็ได้ ถ้าหากท่านไม่สะดวกที่จะดู ดี วี ดี ท่านก็สามารถอ่านหนังสือเล่มนี้ ก็จะเข้าใจเนื้อหาได้เช่นกัน เสมือนกับว่าท่านเรียนรู้หุ้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม หนังสืออีกหนึ่งเล่มนั้นคือ เอกสารประกอบการบรรยายขนาด เอ สี่ จำนวน สามร้อยหกสิบ หน้า เอกสารชุดนี้เป็นเอกสารเดียวกันกับผู้ที่ได้รับแจกหน้าห้องทั้ง สาม วัน ท่านสามารถเรียนไปพร้อมกับดู ดี วี ดี ทำให้ท่านรู้สึกเหมือนกับว่าท่านได้นั่งเรียนอยู่ในห้องจริงๆ และจะทำให้ท่านเข้าใจได้มากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสิ่งที่อยู่ในบ็อกซ์เซ็ตกล่องนี้ น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับ เอาละทีนี้เรามาดูราคากันว่า ราคาบ็อกซ์เซ็ตกล่องนี้มีราคาเท่าไหร่กัน ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่เฉพาะ สามร้อย กล่องแรก สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษ เพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกล่องบ็อกซ์เซ็ตท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลการสั่งจองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี เอ็ม แอดไวเซอร์ ดอท คอม หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า อย่ารอช้านะครับ เพราะมีผู้สนใจและจองกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก รีบสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาพิเศษเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับ